สวัสดีครับ ผม Panop นี่คือเรียนไปด้วยกัน EP ที่ 71 นำเสนอเรื่องโครงสร้างประโยค part 12 หลักการเติม s หรือ es ของคำกริยา ส่วนใหญ่เราจะเติม s เช่น love drink eat คำที่ลงท้ายด้วย o ss sh ch x หรือ z มักจะเติม ex ดังเช่นต่อไปนี้ครับ คำที่ลงท้ายด้วยพยัญชนะ บวกด้วย y มักเติม ies ดังเช่นต่อไปนี้ครับ คำที่ลงท้ายด้วยสระบวก y มักเติม s เช่น คำว่า have จะเปลี่ยนเป็น has นะครับ หากชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ